ที่เห็นด้านหน้านี้ครับเป็นอินเวอร์เตอร์ไฮบริด Maxsky Solar Hybrid Solar Inverter ของคุณสุทนจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ เครื่องนี้วัดที่ขั้วแบตเกิดการช็อตนะครับ ใช้ switching ในการทดสอบก็จ่ายไฟเข้าเครื่องไม่ได้นะครับ ก็แกะตรวจเช็คก็พบในด้าน ดี ซี to ดี ซี แล้วก็ในด้าน ดี ซี to เอ ซี นะครับ เสียก็เปลี่ยนไป ห้า อย่างละ ห้า ตัวครับ ใน จี บี ที ห้า ตัว MOSFET ห้า ตัว เปลี่ยนเรียบร้อยนะครับ ทดสอบเบื้องต้นใช้ switching ใช้งานได้นะครับ ตอนนี้ก็เลยใช้แบตเตอรี่นะครับ จ่ายเข้าเครื่องกันเลย เปิดก่อนนะครับ พัดลมเร่งครับ รอดู มาแล้วนะครับ มีไฟออกที่ สองร้อยสามสิบ เครื่องนี้นะครับ ใช้ ไอ จี บี ที แปดสิบ แอมป์ หกร้อยห้าสิบ โวลต์ครับ เปลี่ยนไปเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะมาทดสอบในด้านแผงโซลาร์เซลล์กันนะครับ จ่ายไฟเข้าด้านแผงนะครับ จ่ายเข้ามาที่ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ โอ้ มีการกินกระแสนะครับ นี่ระบบ charger ใช้งานได้นะครับ ลูกค้าตั้งปิดหน้าจอไว้ครับ เดี๋ยวไปดูการตั้งค่าก่อนนะครับ ตั้งเป็น เอส บี ยู ชาร์จ สี่สิบ แอมป์ อี พี แอล มี Saving Mode ครับ มีชนิดแบต โหลดตัด อุณหภูมิสูงเกินตัดครับ สองร้อยสามสิบ ห้าสิบ เฮิรตซ์ครับ เมนู สิบเอ็ด ครับ หน้าชาร์จจากการไฟฟ้า สามสิบ แอมป์ ตั้ง ตัดไปใช้การไฟฟ้าที่ สี่สิบเก้าจุดหนึ่ง กลับมาใช้แบต ห้าสิบเจ็ด ถ้าตั้ง ห้าสิบเจ็ด สูงแบบนี้นะครับ ก็ต้องรอแบตเต็มก่อนนะครับ มันถึงจะตัดมาใช้แบตเตอรี่ครับ ถือว่าตั้งสูงไป เมนู สิบหก นะครับ เลือกว่าจะเอาอะไรชาร์จนะครับ ตั้งทั้งโซลาร์เซลล์แล้วก็ไฟฟ้าช่วยกันชาร์จนะครับ อันนี้เป็นการตั้งค่าเสียงครับ ว่าจะเลือกให้มันดังหรือว่ามันเตือนอะไรยังไงนะครับ มีอยู่ สี่ โหมด เมนู สิบเก้า นะครับ อันนี้แสดงหน้าจอนะครับ ว่าจะให้กลับมาหน้าหลักหรือว่าให้ค้างอยู่ที่หน้าเดิมตลอดนะครับ อันนี้ไฟหน้าจอครับ ตั้งปิดไว้ นี่เมื่อกี้มันปิดนะครับ ตั้งเปิดครับ Bypass Enable นะครับ ก็คือเปิดให้มัน Bypass ถ้ามีไฟ เอ ซี in เข้าร่วมนะครับ ถ้ามีการใช้โหลดเกินครับ มันจะดึงไฟจากการไฟฟ้าไปจ่ายให้โหลดแทนเลย ก็คือ Bypass นี่แหละครับ เมนู ยี่สิบหก นะครับ ตั้งแรงดันชาร์จไว้ที่ ห้าสิบเจ็ดจุดห้า ครับ แล้วก็เต็มนะครับ หรือโวลต์ลอยนะครับ ตั้งไว้ที่ ห้าสิบเจ็ดจุดห้า เหมือนกัน ข้ามไปนะครับเมนูยี่สิบเก้านะครับต่ำตัดชัตดาวน์ เครื่องนี้ตั้งไว้สี่สิบแปดนะครับตอนนี้ผมลดเหลือสี่สิบห้า ก็อาจจะเป็นเพราะว่าคุณลูกค้าใช้งานแบบไม่มีไฟ เอ ซี เข้าร่วมนะครับก็ต้องตั้งเมนูนี้ ลองไปดูด้านหลังนะครับว่ามีอะไรบ้าง ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับที่สำคัญ ที่สำคัญสำคัญนะครับ เอาละเดี๋ยวผมจะมาทดสอบโหลดกัน โหลดอยู่ที่เก้าแอมป์ครับ โหลดที่ใช้สี่ร้อยแปดสิบสองวัตต์ เครื่องนี้ รุ่น เอ็ม ห้าพัน ครับระบบสี่สิบแปดโวลต์ เครื่อง ห้าพัน วัตต์ ไม่รู้ว่าจะเทสได้สักเท่าไหร่นะครับแรงดันแบตเตอรี่มีที่ ห้าสิบห้าจุดสอง ผมจะเพิ่มโหลดเข้าไปนะครับอีก สองพัน ขึ้นมาแล้ว หน้านี้แสดงเป็น วี เอ นะครับอันนี้หน้านี้แสดงเป็นวัตต์ อยู่ที่ สองพันแปด นะครับแล้วก็ลดลงไป โหลดอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ กระแสแบตเตอรี่ สี่สิบเก้า แอมป์ จะเพิ่มอีก สองพัน นะครับ ขึ้นมาเป็น สี่พันห้าร้อย วัตต์ สี่พันหกร้อย กระแสแบตเตอรี่ หนึ่งร้อย แอมป์แล้วนะครับ โหลดที่ใช้ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ อ่า ลองโหลดที่ สี่พันห้าร้อย วัตต์ครับ ในห้องทำงานก็จะรกนิดนึงนะครับมีหลายเครื่องเลย ไหนที่มีอะไรเลยก็ซ่อมประมาณ สองสาม ชั่วโมงก็เสร็จครับ แต่เครื่องไหนอะไรไม่มีก็ต้องสั่ง กินกระแสแบตเตอรี่ที่ เก้าสิบสาม แอมป์นะครับแบตเตอรี่เหลืออยู่ที่ ห้าสิบสี่ ห้าสิบสาม โวลต์นะครับ ทด ช่างโอจะทดสอบ เอ ซี in เสียบเลย ถ้าตั้งค่าถูกต้องนะครับ มันจะยังไม่มีการใช้ไฟจากการไฟฟ้านะครับ
นี่มันกระฮิบเลยครับ
โหลดอยู่ที่ สี่พัน กว่า มีไฟ เอ ซี รออยู่นะครับ แต่ยังไม่มีการใช้งาน ลองทดสอบโหลดยาวๆดูนะครับ ถ้าอะไรไม่ดีนะครับ ก็น่าจะพังตั้งแต่แรกแล้ว มีกระแสแบตเตอรี่ เก้าสิบสี่ แอมป์ ขออภัยนะครับ เป็นหวัดกำลังหาย เสียงก็จะเซ็กซี่นิดนึงครับ โหลดค้างอยู่ที่ สี่พันสี่ร้อย นะครับ ขึ้นขึ้นลงลง ซ่อมเสร็จก็ต้อง test กันแบบนี้แหละครับ ตอนนี้เรามีไฟ เอ ซี in รอที่จะบายพาสอยู่นะครับ ถ้า overload มันจะบายพาสให้เรา ถ้าลดโหลดมันจะกลับมาใช้แบตเตอรี่นะครับ ถ้าเป็นรุ่นอื่นมันจะเป็นแบบนั้นนะครับ ไม่รู้ว่ารุ่นนี้จะเป็นยังไง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ เครื่องนี้ ถ้าอุณหภูมิมันสูง เวลาปิดเครื่องมันจะยังไม่ดับนะครับ มันจะควบคุมอุณหภูมิภายในเครื่อง ให้เสร็จก่อนนะครับ แล้วมันถึงจะปิดเอง นะครับ ประมาณสามนาทีแล้วนะครับ เดี๋ยวให้ช่างโอเพิ่มโหลดเข้าไปอีกห้าร้อย เป็น สี่พันแปดร้อย นะครับ เพิ่มอีกห้าร้อย เป็น ห้าพันสามร้อย นะครับ บายพาสเรียบร้อยนะครับ ปิดโหลด ปิดทั้งหมด ปิดหลอดไฟทั้งหมดเลย เหลืออยู่ที่ สี่พัน วัตต์ เราดูนะครับว่ามันจะกลับมาใช้แบตเตอรี่หรือเปล่านะครับ อ่า เมื่อกี้จะสังเกตเห็นว่ามีไฟจากการไฟฟ้า ชาร์จลงแบตด้วยนะครับ เนื่องจากว่าเมนูที่ สิบหก นะครับ เราตั้ง ชาร์จถังโซลาร์เซลล์แล้วก็ถัง การไฟฟ้านะครับ อ่า เมื่อโหลดลดลงนะครับ มีการใช้ไฟจากแบตเตอรี่ ต่อเลยนะครับ ต่อถอดปลั๊ก เอ ซี ตรงนี้ให้เหลือแต่แบตเตอรี่อย่างเดียวนะครับ เรามาดูกันว่าอินเวอร์เตอร์ ไฮบริด ตัวสีเขียวดำยี่ห้อ Maxsky Solar รุ่น เอ็ม ห้าพัน ตัวนี้นะครับ นะครับ N เอ็ม ห้าพัน วัตต์ สี่สิบแปด โวลต์ <coughs> จะตัด overload นะครับ ขึ้นโค้ด ศูนย์เจ็ด ที่กี่วัตต์นะครับ เดี๋ยวให้ช่างโอกระชากเข้าไปเลย หนึ่ง สอง สาม แปดพันกว่านะครับ ปิด เดี๋ยวรอสักพักนะครับ อีกครั้งนะครับ เปิด อยู่ที่ หกพัน เจ็ดพันสองร้อย วัตต์ ขึ้นโค้ดศูนย์เจ็ดครับ เอาละ ผมจะรอมันตัดนะครับ <coughs> มันจะกระพริบอยู่ที่ สิบ ครั้งนะครับ แล้วก็เตือนแบบนี้ ทดสอบบ่อยก็ไม่ดีนะครับ อันนี้เทสให้ดูว่าอะไหล่ของเรามีคุณภาพเพียงพอนะครับ ผมปิดเครื่องนะครับ ตอนนี้ปิดสวิตช์ power แล้ว เหลือแต่แบตเตอรี่อย่างเดียว มันจะเตือนแบบนี้นะครับ มันจะยังไม่ดับ ต้องรอมันดับเองนะครับ ห้ามปิดไฟจากแบตเตอรี่เด็ดขาดนะครับ ปล่อยให้มันทำงานตามกระบวนการของมัน ผมว่าปิดเสียงก่อนนะครับ ไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่าครับ ปิดเสียง มันมีหลายโหมดเลยนะครับ การปิดเสียงเครื่องนี้ ดับไปแล้ว เป็นโค้ดศูนย์เจ็ดนะครับ ผมจะรอจนกว่ามันจะดับนะครับ คลิปนี้ยาวๆทดสอบกันยาวๆ ไม่มีตัดต่อครับก็ยังศูนย์เจ็ดเหมือนเดิม อย่างที่บอกนะครับ มันควบคุมอุณหภูมิภายในตัวเครื่องครับ พัดลมก็ยังหมุนอยู่นะครับ มีความร้อนด้วย ดับแน่นะครับ แต่ช้าหน่อย ถ้าเป็นอินเวอร์เตอร์รุ่นอื่นปิดก็ดับไปเลยนะครับ ดับไปแล้วนี่เอาละครับ ทดสอบให้ดูเท่านี้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกับผมช่างเอ๋ลำพูน เดี๋ยวอีกวันหนึ่งนะครับ จะทดสอบกับแผงโซลาร์เซลล์ครับ มาทดสอบระบบกันอีกที สวัสดีครับ